สวัสดีครับ วันนี้ผมม่อนจากช่องสุริยบุตรเรื่องเล่านะฮะ วันนี้เนี่ยก็ได้รับเกียรติจาก NetflixThailand ให้มาร่วมจัดรายการเกี่ยวกับสกู๊ปเจาะลึกเรื่องราวของซีรีส์และภาพยนตร์ใหม่ๆจากทาง Netflix แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่ ดี ซี จากทาง Netflix รวมไปถึงเกร็ดตำนานเทพเจ้าที่มีการอ้างอิงในเรื่องนี้ด้วยนะครับ โดยซีรีส์ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยก็คือ The Sandman ครับโดยตัวเอกของเรื่องนี้เนี่ยก็คือ Dream หรือว่ามอร์เฟียส โดยอิงตัวละครมาจากเจ้าแห่งความฝันในตำนานกรีกชื่อว่ามอร์เฟียสเหมือนกัน แต่ว่าตีความใหม่ให้ดู modern ขึ้นนะฮะ โดยเขาเนี่ยก็เป็นผู้ดูแลโลกแห่งความฝันและจินตนาการ ควบคุมแรงบันดาลใจ และทุกความฝันเนี่ยจะต้องผ่านโลกของมอร์เฟียส ก็ทั้งเทพ ปีศาจ พวก Muse สัตว์วิเศษต่างๆ รวมถึงมนุษย์ มาคราวนี้เนี่ยซีรีส์ The Sandman เวอร์ชัน Netflix ก็จะมาในรูปแบบของฮีโร่ dark fantasy โดยจะนำดราม่าทางประวัติศาสตร์และตำนานความเชื่อมาเชื่อมโยงเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะ และเหล่าเทพ Endless ทั้ง เจ็ด ก็จะมาปรากฏตัวในซีรีส์นี้อีกด้วย โดยทาง Netflix เนี่ยก็ประกาศรายชื่อนักแสดงแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะนำเพื่อนๆไปรู้จักกับเทพเจ้ามอร์เฟียสในตำนานเทพเจ้ากรีกว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง เป็นใครมาจากไหน ถือว่าเป็นเกร็ดตำนานไว้อุ่นเครื่องก่อนชมซีรีส์ The Sandman กันแล้วกันนะครับ